จับตาทรัมป์-เนทันยาฮู สังหารผู้นำสูงสุดอิหร่านหากไม่ยอมแพ้ วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar สถานการณ์ศึกอิสราเอลอิหร่าน ยืดเยื้อแน่ และอาจขยายวงกว้าง เป็นศึกล้างบาง เมื่อสหรัฐกำลังถูกลากเข้ามาเอี่ยว แบบเปิดหน้าชกแล้วนะคะ เพราะว่าเนทันยาฮูไม่ยอมหรอก กำลังทำทุกวิถีทาง ที่สร้างความชอบธรรมให้สหรัฐก้าวเข้ามาร่วม นั่นหมายถึงแนวรบในตะวันออกกลาง ซึ่งขยายอยู่แล้วจะขยายหนักกว่าเดิม พันธมิตรโลกหลายขั้ว ก็ต้องเข้ามาเผชิญหน้าแน่นอน ถ้าสหรัฐนาโตอิสราเอลลงมือลุยอิหร่าน สำนักข่าว Axios และ ซี บี เอส News รายงานเรื่องสำคัญเชียวนะคะ บอกว่าทรัมป์กำลังพิจารณาอย่างจริงจังที่จะให้สหรัฐเข้าร่วมโดยตรงในความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน หลังจากประชุมกับทีมความมั่นคงแห่งชาติเมื่อวันอังคาร ให้เอ่อเฮกเซตซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่ของเพนตากอนหรือรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนะคะ เป็นประธานการประชุม เขาบอกว่าเป็นการพิจารณาเรื่องเจรจานิวเคลียร์ผู้กระสือแบบนั้นนะคะ แต่สื่อใหญ่นะบอกว่าเป็นการพิจารณาเรื่องการโจมตีอิหร่าน โดยจะประกาศโจมตียูเรเนียมหรือโรงงานไฟฟ้าฟอร์โด ที่ยังรอดมาจากการโจมตีของอิสราเอลทั้งรอบหนึ่งรอบสอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยนาตานเองก็ไม่ได้สะเทือนทางใต้ดินนะคะ แต่ที่ฟอร์โดเนี่ยถูกสกัดก่อนรอบแรก รอบสองก็เลยถล่มอีก ยังไม่มีข่าวเรื่องความเสียหายนะคะ แต่จนวันนี้ไม่มีการประกาศสงครามเป็นทางการกับอิหร่านแต่อย่างใด โอ้วันที่เขามาประชุมด่วนเนี่ยใจระทึกกันเลยว่าสหรัฐจะประกาศสงครามกับอิหร่านเท่ากับประกาศสงครามโลกครั้งที่สามนะคะ การประกาศสงครามใครเป็นคนประกาศเนี่ยถ้าแพ้ต้องจ่ายปฏิกรรมสงคราม ขณะที่กระแสต้านในสหรัฐก็ผุดละค่ะ ที่แรกเลยสวแซนเดอร์นี่คู่ปรับของทรัมป์ตัวจริงเลย เข้ามาจากเดโมแครตเขาบอกว่าสสอีกหลายคนก็เห็นด้วยกับเขาประกาศคัดค้านการที่ทรัมป์จะลากสหรัฐเข้าไปก่อสงครามกับอิหร่านโดยตรง ฝ่ายที่ต้านทรัมป์บอกว่านี่ไม่ใช่สงครามของสหรัฐ และวันนี้ก็มีการยื่นพิจารณากฎหมายห้ามประธานาธิบดีประกาศสงครามกับอิหร่านนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าอำนาจแบบนี้ต้องผ่านสภาให้สภาอนุมัติ ไม่ใช่ประธานาธิบดีจะสั่งคนเดียว เพราะว่าสวรับร่างแล้วก็ต้องส่งสู่สภาคองเกรสก็คือลงสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งอันนี้อาจจะไม่ใช่ กฎหมายหลักแต่เป็นเหมือนกับพรบของเราอะไรเหล่านี้เดินหน้าแล้วค่ะขณะเดียวกันภาคประชาชนมีรายงานการประท้วงในนิวยอร์กนะคะต่อต้านทรัมป์เปิดสงครามกับอิหร่านและหลายเมืองก็ขยับแล้วโดยเฉพาะมลรัฐที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของเดโมแครตหลังแคมเปญ No Kings เมื่อวันอาทิตย์นะคะก็ไม่ได้ก่อผลสะเทือนอะไรกับทรัมป์มากแต่เขาก็จัดนะคะมีการระดมจัดประท้วงทรัมป์ทั่วประเทศ ห้าสิบ มลรัฐ หนึ่งพันห้าร้อย จุดป่านนั้นเมื่อสื่อไม่ได้ตีความตีพิมพ์มากนะก็ดูเหมือนไม่มีพลังที่จะทำลายหรือล้มทรัมป์ได้แต่อย่างใดเพราะว่าไม่มีการปะทะหรือไม่มีการเข้ามาชุมนุมที่วอชิงตันดีซีซึ่งทรัมป์จัดฉลองครบรอบกองทัพสหรัฐ สองร้อยห้าสิบ ปีวันเดียวกับวันครบรอบวันเกิด เจ็ดสิบเก้า ปีของทรัมป์ทรัมป์ก็เลยปลื้มสิคะได้จัดสวนสนามวันเดียวกับวันเกิดของเขาปลื้มยังไงขนาดไหนก็บอกโพสต์ลง X ของตัวเองเลยนะคะบอกว่าเออใครๆก็อวยพรวันเกิดเขานะปูตินก็อวยพรนะโมดีแห่งอินเดียก็อวยพรนะแต่ไม่มีสีจิ้นผิงค่ะแม้จะมีกระแสข่าวว่าทรัมป์ได้ยกมติจะโจมตีอิหร่านหลังประชุมทีมความมั่นคงแห่งชาติที่ทำเนียบขาวก็ตามแต่ทรัมป์ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างรุนแรงต่ออิหร่านพูดเหมือนกับเนทันยาฮูเปียบเนทันยาฮูบอกว่าถ้าคาเมเนอีผู้นำสูงสุดอิหร่านดับทุกอย่างก็จะจบขณะที่ทรัมป์ออกมาพูดแรงอีกว่ารู้นะว่าอยู่ที่ไหนแต่จะไม่ฆ่าตอนนี้ใช้คำนี้แรงมากจงยอมแพ้ซะอิหร่านควรยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไข ขู่แรงฟึดฟัดด้วยสื่อบอกนะคะทั้งเนทันยาฮูและทรัมป์กล้าพูดคำรุนแรงโดยไม่เกรงกลัวใครเลยเพราะว่าเขาได้สังหารผู้นำกองทัพอิหร่านโชว์มาเป็นระยะรวมทั้งก่อนหน้านี้ก็หัวหน้าหรือแม่ทัพกลุ่มต่อต้านที่เขาเชื่อว่าอิหร่านสนับสนุนนับไม่ถ้วนเลยเหลือแต่เด็ดที่ผู้นำฮูตีนี่ล้มเหลวฮูตีออกมาเย้ยนะคะการข่าวยังไม่เนียบยังไม่มีหนอนใน เยเมนนั่นเองสะท้อนอะไรสะท้อนว่าเครือข่ายข่าวกรองและหนอนบ่อนไส้เต็มพรึบในเตหะรานที่อิหร่านเยอะแน่ไม่งั้นทำแบบนี้ไม่สำเร็จหรอกทำให้ทั้งทรัมป์และเนทันยาฮูก็พากันมั่นใจนะจะลั่นไกสังหารผู้นำอิหร่านเมื่อไหร่ก็ได้ตอนสังหารผู้นำฮามาสในเตหะรานเลยห้องพักของคนก็อยู่ใกล้ๆบ้านพักของคาเมเนอีผู้นำสูงสุดอิหร่านด้วยนั่นก็หมายความว่าตอนนั้นก็เตือนฉันจะลั่นไกเธอเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าใกล้กันนิดเดียวปรากฏการขู่แรงอย่างนี้ว่าจะถึงขั้นสังหารผู้นำสูงสุดอิหร่านซึ่งมันสะท้อนนะคะว่ายุทธการท้องฟ้า ยุทธการโค่นคอเมเนอีโค่นผู้นำอิหร่านจากภายในประเทศอิหร่าน และก็กลยุทธ์ก่อการร้ายใช้ทีมมอสซาดล้วนไม่บรรลุผล แม้อิสราเอลจะประกาศผ่านสื่อว่าเขาได้ยึดครองท้องฟ้าเตหะรานได้หมด แต่เขาไม่ยอมรับนะคะ ว่าบินรบอิสราเอลโดนระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านสอยมาแล้วกว่า สิบ เครื่อง สี่ลำมาเป็น เอฟ สามสิบห้า รุ่นดัดแปลง I Others ซ้ำยังประกาศว่าสอยบินรบอิหร่านไป สิบสาม ลำ อิหร่านบอกมาบอกว่าเขาโต้ค่ะ จะสอยได้ไงในเมื่อยังไม่ส่งบินรบขึ้นฟ้าเลยไอ้ที่เห็นถล่มอะที่สนามบินก็จริง แต่เป็นลำที่เป็นซาก ก็คือตั้งไว้ตามกฎ แต่ตัวจริงอะอยู่ฐานทัพใต้ดิน เนทันยาฮูบอกคนอิหร่าน ให้ลุกขึ้นมาโค่นล้มผู้นำเผด็จการของอิหร่านซะ พูดเหมือนตัวเองประชาธิปไตยจัง แต่กลายเป็นว่าประชาชนอิหร่านออกมาชุมนุมเรียกร้องให้รัฐบาลตอบโต้อิสราเอลอย่างหนัก หลังอิสราเอลโจมตีฉับพลันวันแรก ทำให้กระแสที่อยากจะเปลี่ยนรัฐบาลก็เลยต้องสงวนท่าที คืนออกมาสวนมวลชนตอนนี้เสร็จแน่เลือกตั้งก็จะอด หวังว่าสปายมอสซาดจะดำเนินการจากภายใน มีการขนโดรนไปโจมตีจากภายในนะ ไปสร้างเอาเอ่อโดยโรงงาน โดยคนงานอิสราเอล อะไรเหล่านี้ และรวมทั้งลอบสังหารเจ้าหน้าที่ชั้นสูงของอิหร่านด้วยโดรน เผาสถานที่ต่างๆสร้างสถานการณ์หลายแห่งทั่วอิหร่านเลย แค่วันแรกก็โดนตำรวจอิหร่านรวบไปได้เพียบนะคะ ที่สังหารผู้นำกองทัพวันแรกก็มาจากโดรนของพวกสปายนี่แหละ ไม่ใช่ขีปนาวุธของอิสราเอลโดยตรง อิหร่านใช้มาตรการเด็ดขาดนะคะ จับได้สั่งประหารสปายมอสซาดทันที แล้วก็ตามไล่ล่าทุกเมืองด้วย ในที่สุดทั้งสหรัฐและอิสราเอลต้องเลือกวิธีการลอบสังหารผู้นำมันหมายความว่าอะไร นั่นก็หมายความว่ามาตรการสู้รบทางทหารใกล้หมดมุกใช่หรือไม่ และยังไม่สามารถสยบหรือปราบอิหร่านได้ตามที่คาดไว้ จับตาที่ปรึกษาอิสราเอลนะคะออกมาขู่อีกว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่เหมือนเหตุการณ์ที่เลบานอน โลกจะต้องตกตะลึงจำได้ไหมคะ ที่เลบานอน มอสซาดและอิสราเอลเนี่ยระเบิดเพจเจอร์นะ เสียชีวิตเป็นพันบาดเจ็บ สี่พัน กว่าคนที่เลบานอน แล้วก็ยังเอาผิดใครไม่ได้ มันอาจจะขึ้นหรือไม่ก็ไม่รู้เพราะว่าออกมาพูดด้วยความภูมิใจนำเสนอเมื่อวานนี้ตอนค่ำ ตอนนี้อิหร่านได้สั่งห้ามเจ้าหน้าที่ทุกระดับชั้นใช้มือถือ และเก็บเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดที่ใช้ที่ซื้อมาต่างหากโดยตัวเอง ให้ใช้เฉพาะที่รัฐแจกให้ สรุปว่าเปิดหน้าชัดนะคะ การลอบกัดเป็นงานถนัดของสหรัฐและอิสราเอล